อ้าว ถึงบ้านสวนสวรรค์ละเด้อ เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ <laughs> กำลังเข้าสู่บ้านน้องมานะนะคะ เข้าสู่บ้านน้องมานะชัยนะคะ น้องมานะชัย อันนี้คือเส้นทางตรงนี้นะคะ ตรงป้ายบ้านที่ชัดเจนตรงนี้นะคะ จะเห็นบ้านมานะได้ ถึงบ้านหน้าบ้านน้องเลยนะคะ ตรงนี้จะถึงหน้าบ้านน้องเลย เอา เดี๋ยวตามเขาไปเบิ่งว่ารอบๆ รายทางจะเป็นแบบใดเนาะ งัวก็มี <laughs> งัวก็มี เป็นบ้านบนเขาด้วยนะคะนี่นะคะ ลาดปูนซีเมนต์ ขี้งัวขี้หยังก็ยังอยู่กลางถนนอยู่เด้อ <laughs> น่าจะประมาณกี่ร้อยเมตรเนาะ สาม ลองดู 100 200 500 เมตรได้บ่ บ่ถึงมั้งเนาะ
เออ บ่ถึงเนาะ
เออ เนี่ย บ้านน้องมานะนะคะ ก็จะประมาณนี้เด้อ อันนี้คือเส้นทางเข้าบ้านน้องนะคะ
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงไหนที่เขากิน
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง เอ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือติดบ้านน้องเลยค่ะ
บ้านน้องเลย
ติดบ้านน้องเลย เห็นบ่ รถน้ำแข็งที่จอดนั่นล่ะ คือบ้านน้องมานะ ข้างหน้านู้นน่ะ
มีรถจอด
ประมาณ 500 เมตรเนาะ ตีไปประมาณนี้ 400-500 เมตร นี่ เอาชะลอนิดนึง นี่เด้ร้านก๋วยเตี๋ยวกะ เห็นบ่ ลมฮ่มหมาก
นี่เนาะ
ฮ่มหมากหยังนี่ ฮ่มหมากทันบ่ หรือฮ่มหมากตะกบ
ตะกบ ตะกบ อยากก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งมากิน ถึงแล้ว ชมพู่ยืนรอแล้วนะคะ ชมพู่ยืนรอแล้วเนาะค่ะ
ถึงแล้วเนาะ ลงแล้วเนาะ
โอเค ถึงบ้านชมพู่แล้วเนาะค่ะ เอา ก็เลี้ยวเข้าไปข้างในก็ได้ตัวสันนี่เนาะ จอดใส่ละ สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ้าวเนาะค่ะ นี่ก็คือเป็นญาติของน้องมานะเนาะ ที่เพิ่นว่าขายไอศกรีม ไอศกรีม แม่นบ่คะ
ขายไอศกรีม
ที่บอกว่าเอาหยังก็เอารูป
รูปมานะครับ รูปใหญ่เลยครับ
เออ รูปใหญ่ไปติดไปที่รถขายไอศกรีม
ครับ
เป็นจังไดล่ะบาดนี้ ขายดีกว่าเก่าบ่คะ
ครับผม ขายเยอะ
เป็นหยังก็มานะเนาะครับ เป็นหยัง
เป็นปู่ครับผม เป็นปู่ครับ
อ๋อ เป็นปู่มานะเนาะค่ะเนาะ ขายดีเลยบ่บาดนี้
ครับผม
ไปโฆษณาว่าจังไดจังขายดี
โอ้ย ก็ว่าเป็นปู่มานะ ซอยผู้ใดเบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็ซอยเบิ่งไลฟ์เบิ่งกันฟังเพลงของมานะเนี่ยเด้อ ซอยฝากมานะหน่อยเลยครับ
โปรโมทไปนำ
ครับ โปรโมทไปนำล่ะครับ
มีความรู้สึกแบบใดล่ะ มีหลานเป็นคนดังแล้วบาดนี้
โอ้ย ก็ดีใจนำหลานครับ ดีใจหลาย
ค่ะ
หลานได้มีมือมีตีนซอยปู่ซอยย่า ดีใจนำครับ ก็ยังว่าให้หลานเจริญก้าวหน้าไปเรื่อย
ๆ ให้กำลังใจเพิ่นนำเนาะ
ครับ ครับ
ให้เพิ่นหยังก็โด่งๆ ดังๆ เด่นๆ
ครับ โด่งๆ ดังๆ ปังๆ
เนาะ
ฝากมานะหน่อยนำเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ